ในวรรณคดีเนี่ยอย่างคนที่จะแต่งกวีนี่ต้องได้รับการศึกษาดีมาก อย่างแบบพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยเขาแต่งเรื่องพระลอแล้วคนที่แต่งยวนกำสวนนะก็คือลูกของบรมไตรโลกนาถคนที่แต่งไอยวนพ่ายนะ นั่นแหละคนนั้นน่ะแต่งคำสวน เวลาเขาขุด ไปขุดคูขวางหมายว่า โปรตุเกสที่เขามาเอาเมืองมะละกาน่ะทางกองทัพนครต้องขุดคลองเตรียมตั้งค่ายไว้ แต่ว่าอันนี้ ไม่ใช่จะ พูดถึงเจ็ดปลามันเนี่ยใน องค์การแช่งน้ำรัดมานี่เลยอันนั้นจะยาวไปปฐมกานามีบ้าบ่งชี้อวิชชาชีวาเกิดไหว้วัฏตัณหาเท่านั้นมนุษย์แรกเริ่มอัตตา หลงต่ออจินไตยเจริญแก่กล้าไม่อันเพิ่มชั้นอตัณหา เจ็ดปลามันพรุ่งล่าเป็นไฟฝันรือ ปลาย่อมต้มยำจะไหนกับไม้ พรามกินพร่ำหลับในลิขิตศาสตร์พลาดแลพรามแก่กินคัดไว้ผิดเพี้ยนโบราณสมัยเจ็ดปลามันพรุ่งล่าเป็นไฟดังรือเจ็ดปรมาตมันประไลกับไม้ อุบัติ กันใหม่สุรีใสเจ็ดสว่างพบเพลิง ถ้าเกิงนฤมิตเอกภพไว้หนึ่งฟ้าจักรวาล คือที่เขาคัด ใน องค์การแช่งน้ำนะว่าปลามันปลานี่ถ้ามันปรุงล่ามันต้องเป็นต้มยำไม่มากกว่านั้น อันนี้พราหมณ์นี่มันกินมากมันก็หลับในมันคัดไอ้ปลามันนี่ที่จริงมาจากคำว่าปรมาตมัน ปรมาตมันนี่เป็นของใหญ่ในศาสนาพราหมณ์หรือว่าเห็นปลานนเนี่ยปลานนนอนต่ำใต้ธรณีนิยายตาตัวใหญ่มือมายาวรีร่วงรุง ที่จริงหินละลายแรงอัคนีรูปอย่างปลานาคลาเคลื่อนแผ่นดินสะดุ้งสั่นเทิมสะเทือนไหวในชั้นของแผ่นดินเนี่ยไอ้แมกมามันจะอยู่รูปร่างเหมือนอย่างปลาเนี่ยคนโบราณเวลาเขาเข้าวิปัสสนาทางในเขาเห็นนึกว่าปลาพอปลาเคลื่อนตัวแล้วแผ่นดินไหวนี่ จริงๆอย่างนั้น ในองค์การแจ้งน้ำก็เหมือนน่ะปลามันกินมากไอ้เขาเรียกอะไรจะหนับ จะหนับบ้างชาจะทำให้คัดผิดพลาดใน ไอ้ปลามัน จริงๆเป็นปรมาตมัน
ครับมีผู้ชมหน้าเวทีนะครับเขียนบทกวีให้ท่านอังคารนะครับผมจะยกมาสักบทนะครับ อังคารใช้ถ่านเท่าธรรมดา คือมณีล้ำเลอค่าเพลิดเพลิว ทิพโลกส่งท่านมาเป่าประกาศ ส่องเห็นเอกวีแก้วแห่งยุคสยามสมัยครับคุณตะวันสารคามแต่งเอาไว้ในวันนี้ครับ
บัดนี้เราก็จะขอจบรายการพิเศษในช่วงนี้ตลอดวันนี้ทั้งวันนะบนเวทีสันติอโศกจะมีงานอังคารผู้ผ่านปัจฉิมวัยและก็จะมีศิลปินพันธมิตรต่างๆนานาเนี่ยมาขึ้นเวที ชินกรไกรลาศก็จะมาศิลปินแห่งชาติ ได้ยินว่าอาจารย์ธินวัฒน์มฤคพิทักษ์แฟนรุ่นเก่าขนานแท้และดั้งเดิมของท่านอังคารก็จะมาด้วยมาแสดงความกตัญญูกตเวที
ผมยังไม่ผ่าน
นะผมยังไม่ผ่าน
ก็เข้าลง
ถ้าผ่านแล้วก็เข้าโรงนี่อันนี้ท่านอังคารเป็นคนกระซิบบอกอ้าว
โรงนี้ท่านได้แต่ใดมา
โรงนี้ท่านได้แต่ใดมา
พอเต็กตึกเมตตามอบไว้
ปอเต็กตึงเมตตามอบไว้นั่น
คนซื้อท่านจะไหนหมาทุก
ฮะ คนซื้อท่านไฉนหมาซุกซ่อน
ใจฮวงซุย
ฮะ
ฮวงซุย
ห่วงซุย
แย่งหมา
ท่านแย่งหมาเกิดไซ หน้าให้อภัยไฉนเอาจบแล้วนะ เอาละขอขอบคุณกราบขอบคุณพ่อท่านสมณโพธิรักษ์ที่ให้โอกาสแก่รายการในวันนี้ขอขอบคุณท่านอังคารกัลยาณพงศ์ท่านอาจารย์สศิวรักษ์ท่านอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ หมียุทธยงลิ้มเลิศวาทีและทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการฟังอย่างมีสุนทรียรส พุทโธธัมโมสังโฆ